เพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับ วันนี้ก็เรากลับมาอีกเช่นเคยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ห่างหายกันไปเป็นเดือนนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปเลยก็เพราะว่าเรียนนะครับทำธุระข้างนอกด้วยเนาะก็เลยไม่ได้มีเวลามาอัดคลิปนะครับแล้วเทรดไหมก็เทรดนะครับ แต่ว่าผมเทรดแตกไปหลายรอบมากเลยนะครับ จนผมก็เลยจะมาทำซีรีส์ใหม่อีกแล้วนะครับ ก็เป็นฝึกคมนะครับเป็นการแบบฝึกทั้งทั้งปีเลยนะครับ คือผมตั้งแผนไว้ว่าทั้งปีนะครับ ในการประคองพอร์ต demo ห้าร้อย เหรียญอันนี้เอาไว้นะครับ เพราะว่าถ้าผมยังเทรด demo แตกเนี่ยแปลว่าของจริงก็แตงแตกเหมือนกันนะครับ ขนาด demo ที่แบบว่าคิดว่า เออมันเป็นเงินให้ฟรีแล้ว แต่ว่าผมก็ยังแตกอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ก็นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้ผมคิดว่า ถ้าผมยังเทรดแตกอย่างเงี้ยผมก็จะฝึกเทรด demo ไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝึกวัดคมวัดเหลี่ยมวัดคมไปก่อนนะครับนั่นแหละนะ แล้วก็มันก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมอยากลองนะครับ มันก็คือเทคนิคการ all in นะครับ ผมก็อยากจะลองดูนะครับ ที่จะอัด lot overtrade ไปนะครับหรือที่เพื่อน เอ่อผมมีไอดอลเป็นเพื่อนผมแล้วกันนะ เพื่อนผมมันทำได้นะครับ ผมก็ต้องทำได้เหมือนกันเนาะ ก็อาจจะยังไม่ใช่วันของผมนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็เป็นการฝึกหนึ่งปีไปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดปุ่มกระดิ่งไว้นะ ผมจะกลับมาทำแล้วนะครับ ก็จะปิดเทอมแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสอบที่เอ่อรองสุดท้ายนะครับ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะ ก็เดี๋ยวเรา อ่า ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าผมจะวัดฝึกวัดคมเป็นยังไงเนาะในวันนี้ก็ one day with me ไปก่อนนะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้ากราฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนาะผมก็ได้ทำการออกออเดอร์ buy นะครับนะ เพราะว่าผมเห็นตรงนี้นะครับใน time frame สามสิบ นาทีนะเป็น demand นะครับ ผมก็เลยคิดว่าต้อง buy ขึ้นไปเนาะเพราะว่ามันลงมาให้ผม buy แล้วก็ลงมาแหละไม่หลุด low ใหญ่นะครับ ผมคิดว่าตอนที่มันหลุดลงมาตอนนี้เนี่ยมันเป็นการเคลียร์เมานะครับ ผมก็เลยเข้าออเดอร์ตรงนี้หลังจากที่มันเคลียร์ไปแล้วนะครับอ่าก็เข้าออเดอร์ไปมันสองกี่ไม้วะหกไม้ได้มั้งครับตรงตรงนี้เนาะผมก็เติมเรื่อยๆเนาะก็ stop loss อยู่ที่ประมาณ สิบห้านะครับที่ผมตั้งไว้เนาะแล้วก็จะเห็นได้ว่าผมตี order block ขา sell ไว้ข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็ตั้ง ที พี ไว้ประมาณ สองเก้าสองศูนย์ นะผมก็เลยงัด buy ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปตั้งแผน sell ไว้ข้างบนนั้นนะครับ ในกรอบเนาะทีนี้ผมตั้งไว้เพราะว่าผมเห็นมันหลุดลงมา เอ่อเหมือนว่าเคลียร์ขาเมานะครับ ผมก็เลยตั้งกรอบบนไว้ด้วยเนาะเพราะว่ามันหลุด low ใช่ โอเค ผมก็ buy ไปเพิ่ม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 แล้วก็อัดไปตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ มาถึงแผน เอ่อ ตอนบ่ายนะครับ ตอนบ่ายสี่สิบ ก็จะเห็นได้ว่าออเดอร์ buy เนี่ยของผมมันมันปิดไปแล้วเนาะ จริง ๆ มันโดน stop loss นะครับ เพราะว่ามันทุบลงมาหลุดอีกทีหนึ่งแล้วมันก็กลับขึ้นไปนะครับ นะจะเห็นได้ว่ามันมาเคลียร์โซนผมเนาะ แล้วผมก็เห็นว่าข้างบนตรงนี้เกิดแท่ง เอ่อ พี เอ นะครับ แล้วก็ขึ้นมาถึงโซนพอดีนะ ผมก็เลยออก sell ไปเลยนะครับ ไม้เดียว เลยออก sell ตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็มันก็มาถึง ที พี ที่เรียบร้อยเนาะก็จะ
ก็หลังจากที่ผมได้สอบเสร็จนะครับ ก็ผมได้ออกออเดอร์ไปนะครับ ก็เอ่อผู้เทรดเมื่อกี้เนาะที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ก็มันก็ถึง ที พี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่มันร่วงมา แต่ว่าไม้แรกที่เราเข้านะครับ เอ่อไม่ดิโซนแรกที่เราเข้านะครับ ผมออกไปประมาณหกไม้นะครับ แล้วก็โดน stop loss ไปนะครับ เพราะว่าโซนนั้นผมจะเล่นร้อยดอลนะครับ ที่ผมยอมเสียได้คือหนึ่งร้อยดอลเนาะมันลงมาลงมาผมก็ใส่เลยนะครับ ก็ครบร้อยดอลร้อยนิดๆนะครับร้อยดอลนิดๆแล้วผมก็ปล่อยกราฟให้มันไปถึงข้างบนนะครับ แต่ว่ามันรูดลงมาก่อนก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนเนาะมันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับสำหรับเทคนิคของผมเนาะมันก็ยังยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับผมก็จะมาลับคมนี่แหละครับสำหรับปีนี้เนาะก็มาฝึกลับคมไปก่อน ก็ปีหน้า ไม่รู้ว่า <laughs> จะได้ตามแผนจริงๆไหมก็ลองติดตามกันไปนะครับ ก็ค่อยๆก็ค่อยๆฝึกกันไปนะครับ ผมก็พยายามที่จะฝึกให้มันคมกว่านี้เนาะแล้วก็ทำให้พอร์ต <laughs> เสียงรถผ่านนะครับ ก็ทำให้พอร์ตมันแบบไม่แตกอีกนะครับ ก็ผมแบบเสียมาเยอะจนเอ่อจิตใจมันแย่นะครับ ก็ส่งสำหรับใครที่แบบว่าเป็นเหมือนผมเหมือนกันนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ ก็สู้ๆกันนะครับ ทุกคน เอ่อสำหรับใครสู้ไม่ไหวแล้วก็พักก่อนก็ได้นะครับ ผมก็พักแล้วเหมือนกันนะ หมายถึงว่าพักเอาเงินจริงไปไปเทรดเนี่ย เราก็เอ่อเทรด demo ไปก่อนนะครับ แล้วก็ต้องดูครับว่าถ้าผมเทรด demo ยัง ถ้าผมเทรด demo เนี่ยยังแตกอีกนะครับ ก็ ก็ไม่รู้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ในที่สุดนะครับ เราว่ามันขึ้นโซนที่สองพอดีเนาะหลังจากที่ผมอธิบายเทคนิคไปว่าทำไมผมถึงเข้านะครับ ก็ตีโซนให้ดูแล้วนะผมก็เข้าไปแล้วมันก็เหมือนว่าจะขึ้นไปเนี่ยอาจขึ้นไปทะลุกรอบนะครับ แต่ว่ามันขึ้นไปไม่เบรกผมก็เลยกดมาเลยครับ ศูนย์จุดห้า แต่ตอนแรกผมออกไป ศูนย์จุดห้า แล้วนะครับ แต่ว่ามันราคาไม่ดีผมก็เลย cut ทิ้งนะครับ ไปก่อนแล้วผมก็ไปกดข้างบนแล้วมันก็รูดลงมานะครับ แรงๆเลยทีเดียว ก็ได้กำไรอยู่ประมาณหลักสิบนะครับ หลักสิบดอลผมก็โอเคอยู่นะครับ ตอนตอนแรกผมคิดว่าถ้าไม่โดนเนี่ยน่าจะบวกอ่วมอยู่นะครับ ก็หลังจากที่เรากดร้อยนะ น่าจะหลายหลายดอลอยู่นะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนเย็นกันเลยนะครับ แล้วก็ let's go ผมขอไปอาบน้ำก่อนนะครับ หลังจากที่กลับมาจากมอนะ let's go โอเคนะครับ ก็ถามว่าเมื่อกี้ทำไมผมรอรอรอนะครับ ก็เนี่ยเห็นได้ว่าผมนับเป็นหนึ่งชุดนะ อันนี้คือมันเป็นการยกขึ้นมานะครับ เป็นการยกให้เห็นนะ ยกขึ้นมารอบหนึ่งนะ หลังจากที่มันหลุดแรงๆนะครับ มันยกมาเนี่ย มันมันเหมือนมันติด supply เม็ดด้านซ้ายนะครับ ทุกคนเห็นปะทีเนี้ยมันก็กลับลงมานะครับ หลุดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เป็นเราเราเริ่มเห็นแล้วนะครับ ว่ามันมันหลุดลงมาแล้วก็หลุด low ตัวเองเนาะ ใช่นี่ผมก็ดูในภาพเล็กอีกนะครับ มันก็ยกหัวขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างนี้ แล้วก็การกลับลงมาของมันรอบในในชุดของมันนะครับ การกลับลงมาในชุดของมันนะ จากประสบการณ์ผมนะครับ มันติดอย่างนี้นะ
มันยกตูดขึ้นไปนะครับ มัน มัน มันเขาเรียกอะไร มันไม่ได้หลุดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วแถมบีบกรอบตัวเองเนี่ยให้เล็กลงด้วยนะครับ หมายถึงว่ามันบีบแบบให้เล็กลงนะครับ เหมือนกับแรงหมดอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็เนี่ยครับ ถ้าตีจากเนี่ยลงมานะ ปึ๊บ มัน speed line อย่างนี้นะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วนะครับ อยู่ในโซนที่เราถือได้ละ เราก็ลองตีนะครับ เนี่ย เห็นไหม มันเป็น speed line ประมาณนี้นะ แต่ถ้าให้ตีแบบที่มันเป็นบีบกรอบนะครับ นี่ เอ่อ ยังไงแล้วนะ ลืมภาพว่ะ อ๋อ นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับ ตีจากหัวนี้นะครับ เพราะว่าหัวนี้ก็หลุดเหมือนกัน เนี่ย เห็นไหม เริ่มบีบกรอบลงมาประมาณนี้นะครับ อ่า คือเราจะเห็นได้ตาเปล่าเลยว่ามันจะทำเป็นสามเหลี่ยมลงมานะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ แบบนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะขึ้นให้เราไปทำกำไรได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะถึง ที พี หรือว่าจะโดน stop loss นะ ตอนนี้ก็บวกอยู่ที่ หกสิบ กว่าเหรียญเนาะ เจ็ดสิบ เหรียญละนะครับ ก็สังเกตนะครับ เราซูมมาดูในภาพเล็กนะ จากที่มันทิ้งไส้อยู่ข้างบนตรงนี้นะ เห็นนะ นี่ก็ถ้าเทียบเทียบเส้นนะครับ จะเห็นได้ว่ามันเบรกขึ้นมาแล้วนะ อ่า แต่ทีเนี้ยคือการที่ผมจะถือลุ้นจริงๆนะ คือการเบรกหัวชุดนี้ แต่ว่ามันยังไม่ต้องทำใจสักพักหนึ่งก่อนนะ มันน่าจะสะบัดโคตรนะครับ เพราะว่ามันลงมาแรงมากนะครับ มันเป็นขาเดียวนะ ลงมาขาเดียว แต่ว่าผมก็มองยังมองหน้าบายอยู่นะครับ เพราะว่ามันยังไม่หลุดหลักที่ผมมองเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รอให้มันทำราคาขึ้นไป ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ Let's go
โอเคนะครับ ก็สำหรับหลังจากที่เราดูพอร์ตกันเมื่อกี้เนาะเรามามาดูแผนนะครับ อ่ะ แผนของผมเนี่ย ตอนนั้นนะครับ ที่เรา sell กันชุดนี้นะครับ หลังจากที่ผมสอบเนาะ ตรงชุดนี้เนาะ ตอนนี้นะครับ กราฟมันก็ได้เทลงมาดูลงมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งทำให้ผมแบบ เออ จู่ๆก็แบบว่า ถ้าผมหืมดูดิ ถ้าถือไว้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะหลายจุดแล้วหรือเปล่า ผมขออนุญาตวัดนะครับ ยัดวัดสักครู่นึงนะครับ ปึ๊บ เอามาลงมาเนี่ย จากข้างบนนะครับ ที่เรา sell ลงมาปึ๊บ ตอนนี้นะครับ จริงๆชุดนี้อ่ะ ชุดเดียวเนี่ย ผมว่าผมพักได้เลยนะครับ ลงมาเทลงมาประมาณ สามพัน จุดนะครับ ก็เป็นชุดใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ อืม ซึ่งและผมก็หลังจากที่ลงมาปลื้ดแล้วผมก็คัดออกไปนะครับ ใช่ ผมคัดออกนะ แล้วผมก็มาบายตรงโซนนี้นะครับ เอ่อ แถวแถวแถวข้างล่างตรงนี้นะครับ ที่ผมอธิบายไว้นะ ตรงนี้เนาะ ว่าถ้ามันเด้งขึ้นมาแล้วเบรกเนี่ย ผมก็จะถือต่อเนาะ ก็สรุปว่าผมปิดกราฟไปนะ แล้วก็ไปนั่งเล่นเกมนะ ก็สรุปนะครับ ว่ามันไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ย มันทุบเทลงมาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ ก็คือ
จะสังเกตได้ว่าเราเนี่ยเห็นปะ มันไม่เบรกนะครับ เห็นปะทุกคน เล็กๆตรงเนี้ย กล้องไม่โฟกัสอะ อ่ะคือมันไม่เบรกนะครับ มันนิดเดียวนะครับ แล้วมันก็ทุบกลับลงมา โป๊ะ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 แล้วมันก็โดน stop loss ไปนะครับ ระหว่างนี้ผมก็ เออหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูนะ ผมก็เห็นว่ามันโดนมาแล้ว ผมก็เลยอัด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 เข้าไปต่อนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม อืม ก็เหลือร้อยกว่าดอลเนาะเอาใหม่นะครับ ก็สำหรับพอร์ตนี้นะ ผมจะออกหลอตไม่มาก หมายถึงว่า เออ ไม่มากนะครับ เพราะว่าผมปรับ leverage ไว้ที่หนึ่งต่อห้าร้อยนะ แล้วผมจะไม่ปรับแล้วนะ เพราะว่า เออเอาไว้กันตัวเองกดเยอะนะครับ อืม ขนาดนี้ก็ก็ยังจะแตกเลยครับ อืม เอาเป็นว่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาไว้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะว่า คอยดูกันพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนาะก็ตอนแรกก็แบบจะทำคลิปแบบพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนี่แหละ แต่ว่า ด้วยพอร์ตจริงนะครับ แต่ว่า นะอย่างที่ทุกคนเห็นกันผ่านๆมาก็คือพอร์ตแตกระเบิดกระจุยกระจายมีอยู่ครั้งเดียวนะครับ ที่ได้มาประมาณเกือบห้าหมื่นนะครับ สุดท้ายผมก็เทเอาไปทิ้งหมดเลยนะครับ อืม เอ้ยแม่ง เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ประเดิมแล้วก็ บอกเลยว่า ตอนแรกที่ผมบอกว่าจะพอนะครับ ก็คือถ้าแพ้รอบนี้ก็คือเสียร้อยดอลนะครับ ก็ตอนแรกเราได้คืนไปแล้วเจ้า แล้วยอม รอบนี้คือถ้าเสียร้อยเนี่ย ก็จะเหลือมัน สี่ร้อยถึงสามร้อยกว่าดอลนะครับแต่สรุปไปหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ร้อยกว่า นะ เดี๋ยวเอาไว้เริ่มกันใหม่นะครับ โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ประเดิมนะครับ เอาว่า เอาเป็นว่าผมยังอยู่นะครับ ยังทำนะครับ เพราะว่าที่ไม่ได้ทำเดี๋ยวเพราะว่าติดเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะปิดเทอมละ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ ผมสัญญาว่าผมจะขยันลงคลิปครับ แล้วจะได้เห็นการพัฒนาอย่างแน่นอน ไปแล้ว